สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยี่ยมรังหมูเสือกันนะฮะเราจะมาแอบดูวันนี้เจ้าสำนักเราไม่อยู่ วันนี้เอ่อวันนี้เรามาเพื่อจะมาสืบข้อมูลครับ สืบข้อมูลกางเกงตัวใหม่ของชาว Pigerworks Club เรา ยี่สิบสองจุดสี่ Oz ที่ทุกคนรอคอยกัน
ตามผมมา
ตามผมไปครับ
ได้ข่าวหรือว่าจักรพังเลยว่าเลย
<laughs> ได้ข่าวลือใช่ครับว่าจักรพังเลยครับตัวนี้ งานเย็บหนักมากครับ ต้องใช้ค้อนตอกกันเลยทีเดียวครับตอนนี้เราสืบมาไปดูครับจากที่โรงงานเลย เรามาถึงโรงงานกันแล้วนะครับ มีพี่อยู่คนหนึ่งพอดีเลย สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ตัดผ้าค่ะ
ผ้าเหรอครับนี่นี่คือผ้าตัวไหนครับพี่
ใช่แล้ว ผ้ายี่สิบสองจุดสี่ค่ะตัวนี้เป็นผ้าที่เราจะทำรุ่นพิเศษ
อ๋อสำหรับสำหรับ Pigerworks Club โดยเฉพาะเลยนี่คือ
ที่เวิร์คขับโดยเฉพาะเลยใช่แล้วใช่แล้วมาจากโรง
ยี่สิบสองจุดสี่เหรอครับเนี่ย โอ้โห นี่คือ อ๋อ นี่คือที่ตัดผ้าโดยเฉพาะเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกำลังต้องวาด pattern ก่อนเราต้องตัดงานื
อ ม อ๋อ เข้าใจแล้วครับโอ้ผ้าผ้าหนามากนะครับเนี่ยโอ้สีเข้มมากด้วย
สีเข้มสี
ผมขอลองตัดบ้างได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วผ้าการตัดผ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องใช้ประสบการณ์ในการตัดผ้า
ผมก็มีประสบการณ์ไงครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวจะมาเยอะพี่โดนไล่ออกนะคะไม่ได้ไม่ได้ จริงๆแล้วไม่ได้คือคืออย่างนี้เวลางานอ่ะ
อ๋อ
เวลาเราตัดผ้าเนี่ยมันจะต้องมีเทคนิค มันจะต้องเอียงซ้ายเอียงขวาก็ไม่ได้อ่ามันจะต้องตัดแบบตรงๆ
อ๋อ
ถ้าเราตะแคงผ้านิดนึง มันชิ้นงานมันจะเบี้ยว
ครับ อ๋อครับ
แล้วเวลาเย็บออกมาเนี่ยมันก็จะกลายว่าผิดสเปคงาน
อ๋อยากแล้วครับ
ยากมากค่ะ
อ๋อผมไม่กลัวแล้วครับ
ได้เลยค่ะ
ตัดต่อเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ดูข้างในกันเถอะครับ โอ้ไม่ต้องหนีครับไม่ต้องหนีครับ เรา เราแอบมาวันนี้เราแอบมาเรา เราไม่มีใครอยู่เราต้องมาดูตอนที่กำลังทำนี่แหละครับ แน่นอนสุด เอ่อขออนุญาตนะครับทำงานเต็มที่ครับไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้มีที่ไหนตัดกำลังตัดยี่สิบสองจุดสี่ Oz บ้างเอ่ยมีไหมเอ่อพี่ครับเอ่อขอถามหน่อยได้ไหมฮะใช่วันนี้ผมมาเนี่ยอยากจะสืบมาสืบเรื่องยี่สิบสองจุดสี่นะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับการตัดเย็บ
กล้ามขึ้นเป็นมัดๆนะ
เอ่อการขึ้นเป็นมัดเลยเหรอฮะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
หนักมากค่ะ
ผ้าหนามากเป็นไงฮะ
เย็บยากมากค่ะ
เย็บยากมากนี่ครับได้ข่าวว่าจักรพังอะไรทีเดียวครับตัวนั้นโห
พัง
มันเกิดจากอะไรครับแม่ผังถึงพัง
ตีหู
อ๋อตีหู
ผ้าหนา
ผ้าหนาเกินไป
ค่ะ
อ๋อ
มอเตอร์พังสายพานไม่วิ่ง
หรือคืองานทุกอย่างต้องหยุดหมดเพื่อมาทำยี่สิบสองจุดสี่ตัวเดียวใช่ไหมครับทุกวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หยุดงานทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
งานเยอะแต่ว่าต้องหยุดทำผ้ายี่สิบสองออนก่อน
อ๋องั้นพี่น้องครับเป็นไงครับความพยายามเรานี่ถึงก็หยุดทุกอย่างเพื่อยี่สิบสองจุดสี่นะครับตัวนี้ <laughs> แล้วคือนอกจากเนี้ยตอนนี้มีกันแค่ทำไมพี่เหลือพี่คนเดียวครับเนี่ย
สองคนค่ะ
คนอื่นไปไหนเหลือสองคนแล้วคนอื่นไปไหนหมด
ค่ะ
ท้อเราไปหมดแล้ว
ค่ะ อยู่ด้านในค่ะ
ครับแล้วนี่ไม่ทราบว่าช่างเขามาทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ค่ะ
มอเตอร์ใหม่เลยนะครับที่เอาที่ไหม้ไปที่โดมบอกที่ไหม้ไปเมื่อกี้นะครับอ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้อันนี้ เราเราจะไปกวนเขาไปหรือเปล่าพี่
อ๋อ
เดี๋ยวฮะ ต้องเปลี่ยนใหม่กันหมดเลยนะครับรู้สึก พังพังทั้งพังทั้งหมดเลยป่ะฮะหรือไงเข็มเข็มทุกอย่างพังหมดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเข็มหักตีหูหู
เข็มหักตีหูเข็มหักตีหูได้ยินไหมเข็มหักตีหู เอ่อ นี่ไม่เราเอ่อ ไม่ทราบว่าเขาถ้าคือซ่อมเสร็จสามารถกลับมาผลิตต่อได้หรือเปล่า
ได้ค่ะก็วิ่งทำได้แต่ว่าเข็มยังหักเหมือนเดิม
เข็มยังหักเหมือนเดิมอีกนี่นี่เปลี่ยนเข็มเปลี่ยนเข็มไปเยอะหรือเปล่าถ้าเข็มหัก
ใช่ค่ะเพราะว่าผ้าหนา ตัวหนึ่งประมาณสองเล่มกว่า
ตัวหนึ่งสองเล่ม
ค่ะ
ช่างเป็นงานที่ทรมานคนทำทรมานจักรจริงๆนะฮะงานตัวนี้
นะครับแว่นแว่นตัวนี้ต้องต้องใส่ไว้ตลอด
ต้องใส่แว่นด้วยเหรอครับ
ครับผมป้องกัน เข็มเวลาเข็ม ตอน
อ๋อเข็มหักแล้วจะกระเด็นใส่
ครับผมมันจะกระเด็นปิดบังตรงตรงนี้ไม่ไม่ไม่ให้โดนตา
มีมีใครเคยโดนบ้างไหมครับ
โดนครับผมโดน
โดน
แล้วที่ตัวแถวนี้แตก
ใส่ โอ้
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือตัวนั้นมันเข็มมันจะเยอะ เข็มมันจะมีทั้งหมดสามเล่ม
สามเล่ม ซึ่งหักบ่อยมากเลยไหม
ถ้าถ้าหักมันจะพร้อมกันทีเดียว
อืมหักหักพร้อมกันทีเดียวด้วย
ครับผมทีเดียวเนี่ยดูดู
นี่นี่ต้องเรียกว่าชุดใส่เกราะมาทำงานเลยทีเดียวตัวนี้
พอตอนขึ้นแบบเดี๋ยวผมจะมีงานให้ดูเดี๋ยวผมจะมาห่อให้ดูอีกที
อ๋อครับ
ตรงเนี้ยถ้าหักแล้วมันจะหักพร้อมกันหมดเลย
อื
จะหักพร้อมกันหมด
ม เข็มตัวหนึ่งแพงไหมครับพี่
ก็เล่มละสิบกว่าบาทครับ
ตัวหนึ่งใช้ประมาณ
ตัวนึงเนี่ย
เย็บ
ตอนตอนที่นั่นก็หมดหมดไปเกือบแผงครับตัวนึง
ตัวหนึ่งหมดเกือบแผงอ๋อ
แผงนึง ครับผม หมดไปเกือบแผงแผงนึงเขาจะมีอยู่
มันคุ้มค่าราคามากนะครับสำหรับกางเกงตัวนี้เพราะว่าเนี่ยครับแผงที่เขาบอก
ครับผมเข็มแผงนึง
โอ้โทษครับ
ไม่เป็นไร
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งถึงกับแผงอย่างนี้เลยนะฮะเพื่อจะเย็บแค่กางเกงตัวเดียว
การประกอบตัว
อย่างนี้ต้องแบบว่าสต็อกไอ้เข็มนี่กันเป็นกิโลเลยไหม
ใช่ครับผม
โอเคไปเป็นนี้ได้แล้วมั้ง
การประกอบตัวตัวนี้เหมือนกันค่ะทับข้างเนี้ยเข็มจะหักทุกตัวเข็มเย็บเข็มเดี่ยวค่ะค่ะเข็มเดี่ยวหักทุกตัวทับผ้าตัวเดียวกัน
เดี๋ยวนะครับ เข็มจะหักหักทุกตัวเลยเหรอครับ
ตัวนี้จะเป็นหนัง
แค่เส้นนี้ใช่ไหมครับที่เส้นนี้หัก
ค่ะ เนี่ยตัวนี้หนังเนี่ยเข็มจะหักทุกตัว
ใช่ครับอ๋อมันทับมันทับหลายหลายหลายชั้นมาก
ใช่ค่ะเนี่ยคือว่าตัวหนึ่งคือต้องเปลี่ยนเข็มเล่มหนึ่งคือต้องหัก
อืมหักหมด นี่เท่ากับว่าถ้าวันนี้ที่นี่ทำตัวนี้สำเร็จ ต่อไปก็คงไม่มีอะไรที่จะทำไม่ได้แล้วนะฮะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่อย่าเพิ่งมี product อื่นเรายังไม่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 ต้องเรียกร้องกันมานะครับมันจะเหนื่อยเกินไป
เอาไปวางวาง อ่ามีอะไรให้ดูอีกนะ
มีอะไรให้ดูอีกบ้างเนี่ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
<laughs> อันนี้งานสต็อกค่ะที่ที่หยุดไว้ก่อน
อ๋องานสต็อก อ๋อหยุดไปเพื่อทำตัวนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
เฮ้ยเจอเสื้อ
มันยังเข็มที่ตี
ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมครับ
เอายิงเดี๋ยวก็ทัน
ขอลองหน่อยนะฮะ
ลองใส่
หัวเราะ
แบตกูจะหมดแล้วไม่ใช่หรอ
โอ้พอดีเลยเนี่ย เดี๋ยวลองหน่อยสิ เออพอดีเลยนะครับเนี่ย ใครเนี่ย
หมุนหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อย
ไม่มีใครอยู่เลย
หมุนตัวหน่อย หมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อย
โอ้ โอ้เป๊ะ ไปเลยได้ไหมเนี่ย
ไอ้สองคนนั้นทำอะไรอยู่ครับ
เฮ้ย
มาทำอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเจ้าของแบรนด์มาเว้ยกลับกลับกลับเฮ้ยเอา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 
ผมไม่รู้
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ
ถ่ายไม่ได้นะ
โอเคครับ
เฮ้ยถ่ายไม่ได้นะ
ครับผมครับผม
ถ่ายไม่ได้นะครับถ่ายไม่ได้นะครับถ่ายไม่ได้ครับ